ตัวนี้เนี่ยมันเป็นรากศัพท์ของคำว่าชาเลม ชาเลมเนี่ยเป็นรากศัพท์ของคำว่าอะไรครับชโลมก็คืออะไรครับสันติสุข ดังนั้นเนี่ยไอ้ความสุขที่อยู่ในพระธรรมสดุดีเนี่ยมันไม่ใช่ความสุขธรรมดามันเป็นสันติสุขที่มาจากพระเจ้าสันติสุขที่มาจากพระเจ้า ชโลมเนี่ยเป็นสันติสุขที่มาจากพระเจ้า ผมอาจจะได้เปรียบพี่น้องนิดนึง คืออ่านภาษาจีนได้ดังนั้นเนี่ยข้อมูลภาษาจีนมันเยอะ นะครับในเว็บไซต์ภาษาจีนเนี่ยเขามีเว็บไซต์หนึ่งพูดถึงนักปรัชญายิวที่มีความเห็นเกี่ยวกับ ทัศนะเกี่ยวกับพระคัมภีร์นะครับ มีอาจารย์ยิวท่านหนึ่งท่านก็ศึกษาเลยบอกว่าในความคิดของคนยิวเนี่ย ชโลมเนี่ยหมายถึงอะไรหรือสันติสุขสันติภาพเนี่ยมันหมายถึงอะไรที่ในสดุดีบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งเนี่ยไอ้ความสุขนี้มันหมายถึงอะไร ก่อนที่ผมจะบอกตรงนั้นนะครับผมต้องพูดก่อนเพื่อพี่น้องเข้าใจเบื้องหลัง พระเยซูคริสต์ขณะที่พระองค์อยู่ในโลกเนี่ยพระองค์มีการพูดประโยคนึงบอกว่า พระเยซูตรัสประโยคนึงบอกว่าเรามอบสันติสุขให้แก่ท่านไม่เหมือนอะไรครับ ไม่เหมือนโลกให้ดังนั้นเนี่ยพระเยซูคริสต์พูดชัดว่าความสุขในโลกเนี่ยมันก็มี แต่ความสุขของพระเจ้าที่พระองค์ให้กับเราเนี่ยไม่เหมือนกับทำไมไม่เหมือนกับโลกให้ ผมหวังว่าคืนนี้นะครับค่ำคืนนี้พี่น้องที่มาฟังเนี่ยจะมีความสุขทุกคนเอเมน ขอพระเจ้าเมตตาครับให้คืนนี้ท่านมีความสุขเมื่อฟังแล้วท่านจะมีความสุขที่แท้จริงเอาละครับพระเยซูคริสต์ตรัสว่าเรามอบความสุขให้กับท่านไม่เหมือนความสุขที่โลกนี้ให้ ในความคิดของยิวเนี่ยคนยิวมีความคิดอย่างนี้บอกว่าความสุขในโลกนี้นะมันมีอยู่สามประเภท ประเภทแรก ความสุขประเภทแรกเนี่ยคนยิวเขาบอกเลยเป็นความสุขอะไรครับ จอมปลอมความสุขจอมปลอมนี่เป็นยังไง เป็นยังไงครับ ใบหน้านี่ฉีดยิ้ม แต่ข้างในทำไม ร้องไห้ คุณว่าสังคมเยอะไหมสังคมไทยเยอะไหม เดือนที่แล้วนะผมไปที่คอยซอยซอยคาวบอยอาจารย์รู้จักซอยคาวบอยไหมครับ สุขุมวิทซอยหกใจสมานอ่ะแถวนั้นนะครับ มันมีแต่ผู้หญิงอะไรครับ บริการทางเพศผมก็เข้าไปเยี่ยมน้องๆเหล่านั้นไม่ได้เยี่ยมผู้หญิงบริการทางเพศนะ คือในสุดซอยนั้นเนี่ยมันมีบ้านหนึ่งเรียกว่าบ้านเริ่มต้นใหม่บ้านเริ่มต้นใหม่เป็นหน่วยงานคริสเตียนที่ทำงานประกาศกับหญิงโสเภณีปีนี้ผมจะไปอีกปีนี้โจนูโวไปผมด้วยพี่โจขออนุญาตไปเองเลยโอเคไปไปด้วยกันปีที่แล้วผมไปเนี่ยเขาเชิญสองร้อยคนมาตีมโต๊ะจีน คุณรู้ไหมสองร้อยคนที่เขาออกมาเนี่ยต้องออฟออกมานะครับหัวหนึ่งหกเจ็ดร้อยบาทออฟออกมานะเพื่อจะมากินโต๊ะจีน และให้อยู่กับเราประมาณหกโมงเย็นถึงห้าทุ่ม นะพวกนี้ก็มากินกับเราขอบคุณพระเจ้าวันนั้นสองร้อยกว่าคนนะผมก็เทศนา สองร้อยคนนะมีแค่คนเดียวที่กลับใจใหม่เดี๋ยวนี้อยู่บ้านเริ่มต้นใหม่แล้วขอบคุณพระเจ้ายังมีคนหนึ่งที่ออกมาจากการขายตัวบริการทางเพศนะครับปีนี้เราจัดอีกปีนี้จัดสองวันเลยเพราะว่าสองร้อยคนมันเยอะไปก็จะจัดเป็นสองรอบนะถ้าพี่น้องสนใจไปด้วยกันได้นะครับไปพูดคุยกับเขา ผู้หญิงเหล่านี้นะผมเข้าไปในซอยนั้นนะ หลายคนนั่งอยู่หน้าบาร์นะหัวเราะ โอ้ยหัวเราะ ผมถามพี่น้องสิคนหัวเราะนี่มีความสุขไหม มีไหมครับ เฮ้ย
มี
คุณเห็นคนหัวเราะนี่มีความสุขไหม
มี
ต้องมีสิครับคนหัวเราะนี่มันต้องมีอะไรครับมีความสุข ถ้าคนหัวเราะไม่มีความสุขนี่คนบ้านะครับ ผมเจอในซอยนั้นนะหลายคนเนี่ยเป็นผู้หญิงอยู่ที่นั่นน่ะหัวเราะยังมีความสุขเลยแต่คุณว่าสุขจริงไหม มันเป็นความสุขอะไรครับ เบื้องหลังใบหน้าที่ยิ้มแย้มในใจเต็มไปด้วยความอะไร เจ็บปวด ขมขื่น คุณลองคิดดูถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยคุณก็เข้าใจได้วันหนึ่งคุณต้องนอนกับผู้ชายไม่ไม่ซ้ำกี่หน้าคนทุกวันเปลี่ยนหน้าเรื่อยๆคุณมีความสุขหรอ มันเป็นความสุขอะไรครับ จอมปลอมสังคมเยอะไหม พี่น้องความสุขอย่างนี้ในสังคมเยอะจริงๆพระเยซูบนโลกนี้ให้คุณได้แต่เป็นความสุขอะไรครับจอมปลอมผมถามพี่น้องดิคุณเคยมีความสุขจอมปลอมไหม ทุกข์จะตายแต่ต้องแหกยิ้มฝืนยิ้ม มันเป็นความสุขจอมอะไรครับ จอมปลอมโต ขนาดเพลงลูกทุ่งไทยยังมาร้องเลย ถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกยิ้มข้างนอกช้ำใน ยิ้มข้างนอกช้ำในหมายถึงอะไรมันมีความสุขแต่เป็นความสุขอะไรครับจอมปลอม อันนี้ไม่ใช่ความสุขพระธรรมสดุดี สดุดีไม่ได้ให้ความสุขอย่างนี้คุณโลกนี้ให้คุณได้คือความสุขจอมปลอม ความสุขประเภทที่สองครับเขาเรียกความสุขอะไร นักปรัชญายิวบอกว่าความสุขที่สองที่โลกนี้หยิบยื่นให้คุณก็คือความสุขชั่วคราวความสุขชั่วคราวเนี่ยนักปรัชญายิวบอกว่างี้ครับเป็นความสุขที่คุณต้องอาศัยสิ่งที่อยู่ภายนอกเข้ามากระตุ้นคุณถึงจะมีความสุข ความสุขชั่วคราวเป็นความสุขที่คุณต้องอาศัยสิ่งที่อยู่ภายนอกของคุณเนี่ยเข้ามากระตุ้นคุณถึงจะมีอะไรมีความสุข ความสุขวันนี้จะมีความสุขได้ต่อเมื่อคุณได้จับได้สัมผัสได้ลูบได้คำได้เห็นได้ครอบครองได้ดูดได้กินได้ชิม มันถึงจะมีความสุขแต่มันเป็นความสุขแค่อะไรครับชั่วครู่มันเข้ามาจากข้างนอกพอหมดปุ๊บมันก็หมดสุข คุณเคยดูหนังไหมวัยรุ่น เฮ้ยอยากดูหนังเลย Transformer มีเคยดูไหม Transformer พอไปดูเสร็จใช่ไหมมีความสุขได้ดู Transformer ดูเสร็จแล้วเป็นไง งั้นงั้นแล้ววะหมดแล้ว มาเร็วก็ไปเร็วพี่น้องอันนี้ที่เรียกว่าความสุขอะไรครับชั่วคราวนักปรัชญายิวท่านหนึ่งพูดผมก็เห็นด้วยกับท่านเลยท่านบอกว่าความสุขชั่วคราวเนี่ยเหมือนกับผู้หญิงใส่น้ำหอม พี่น้องผู้สภาพสตรีท่านเคยฉีดน้ำหอมไหม ทำไมผู้หญิงใส่น้ำหอม เติมเท่าไรไม่เคยเต็ม ทำไมผู้หญิงฉีดน้ำหอม ทำไมตอบสิครับ เออเพราะผู้หญิงมันเหม็น ก็เลยต้องทำไมโปะน้ำหอมมันหอม แต่พอโปะปั๊บก็หอมสักเดี๋ยวความหอมก็เริ่มทำไม จางหาย ต้องโปะต่อต้องโปะต่อเป็นความสุขที่ทำไมครับคุณต้องเหนื่อยกว่าจะได้ความสุขอย่างนี้มันเป็นความสุขอะไรครับ ชั่วคราว สังคมเยอะไหม โลกนี้คุณได้ความสุขชั่วคราวเห็นไหมเดี๋ยวนี้คุณเหนื่อยเพราะอะไร ซื้อรถซื้อ วี ซี ดีนู่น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 ของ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 บางคนนะได้มือถือมาหนึ่งอุ้ยดีใจมีมือถือแล้วคุณทำไมอุ้ยมือถือเดียวไม่พอเอาสองมือ บางคนก็มีสองมือถือเดี๋ยวคุณทำไมเอาสามมือถือสี่มือถือเดี๋ยวนี้คุณรู้ไหมคนมันบ้ามือถือแล้วคนหนึ่งพกหกเจ็ดมือถือเคยเห็นไหม เคยเห็นเปล่าครับ ไม่เคยเห็นเลยระวังคุณจะเป็นอย่างนั้นสักวัน เชื่อผม นี่ขนาดผมไม่บ้าผมยังพกหกเครื่องเลย จริงๆตอนแรกผมพกเครื่องเดียวภรรยาสั่งมาเอาฮัท ต้องเอาฮัทฮัทโทรเหมาจ่ายเครื่องหนึ่งไว้รับเครื่องหนึ่งไว้โทรออก โอ้โหสุดท้ายภรรยาเนี่ยต้องมีเครื่องส่วนตัวด้วยมั้ง พี่น้องอันนี้เรียกว่าความสุขเลยครับชั่วคราวอันนี้โลกให้คุณได้พี่น้องอันนี้ก็ไม่ใช่ความสุขพระธรรมสดุดี ความสุขที่พระธรรมสดุดีให้กับเราก็คือความสุขประเภทนี้ครับ ความสุขอะไรครับ ผมว่าพี่น้องที่นั่งอยู่ทุกท่านหลายคนทุกนี้ทุกคนผมว่าต้องการความสุขที่ทำไม ที่แท้จริงคุณต้องการความสุขที่แท้จริงไหม ที่แท้จริงไหมครับ วันนี้มีเคล็ดลับนะครับ ในพระธรรมสดุดีบอกว่าความสุขเป็นของผู้นั้นที่ไม่ดำเนินตามคำแนะนำของพระธรรมความสุขเนี่ยในความคิดของคนยิวคืออะไรมันคือชโลมหรือความสุขที่แท้จริง ความสุขที่แท้จริงในความคิดของคนยิวเนี่ย มันมีองค์ประกอบอยู่สามประการ ใครก็ตามที่มีองค์ประกอบสามประการนี้ในชีวิตเขาจะมีความสุขที่ แท้จริงแต่ใครก็ตามที่ไม่มีสามประการนี้ในชีวิตอย่าหวังเลยว่าคุณจะมีความสุขที่แท้จริงความสุขที่คุณมีเป็นแค่ชั่วคราวหรือว่าเป็นความสุขจอมปลอมแต่ถ้าคุณต้องการความสุขที่แท้จริงคุณต้องมีองค์ประกอบจากองค์ประกอบสามประการต่อไปนี้เอาละครับพี่น้องเรามาดูกัน ความสุขที่แท้จริงในความคิดของคนยิวคืออะไร นะ ความสุขที่แท้จริงในความคิดของคนยิวมีองค์ประกอบสามประการคืออะไรบ้างมาดูอย่างแรกครับหนึ่งอย่างที่หนึ่งอ่านเลยครับหนึ่งสองสาม ความสุขที่แท้จริงในความคิดของคนยิวประการแรกองค์ประกอบประการแรกเลยก็คือรู้ว่าจิตใจลึกๆเรารู้ว่าไม่มีอะไรมาปิดบังระหว่างเรากับพระเจ้า คนที่ยังมีอะไรมากั้นระหว่างเขากับพระผู้สร้างไม่มีทางพบกับความสุขที่แท้จริงได้ถ้าพี่น้องอยากเข้าใจผมจะให้พี่น้องเห็นภาพชัด พี่น้องมันต้องเริ่มจากจุดนี้ วันที่พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์คู่แรกของโลกคือสร้างผู้ชายและผู้หญิงเนี่ยอาดัมเอวาคุณว่าสองคนนี้ตอนที่ไม่ทำบาปเขามีความสุขแท้จริงไหม มีไหมครับโอ้โหพี่น้อง สบายมากเลยครับขอโทษนะสอสูงมันเตอะแก้ผ้าวิ่งเล่นยังไม่อายเลยครับ มีความสุขมากทำไมเขามีความสุขเพราะระหว่างเขากับพระเจ้าไม่มีอะไร ไม่มีอะไรมากั้นแต่น่าเศร้าพี่น้องเอ้ย คืออย่างนี้ พระเจ้า ไม่มองหน้าผมเอาใหม่ ดู